สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพิญญดาพิเลิศนะคะ เป็นครูพิเศษสอนเสริมสวยนะคะสำหรับรายวิชาที่ดิฉันได้เปิดสอนนะคะ 75 ชั่วโมงในระหว่างวันที่ 26 พฤษภาคมนะคะ ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2563 นะคะ คือวิชาการเกล้าผมถักเปียค่ะ สอนมาเป็นระยะเวลาเกือบ 3 สัปดาห์นะคะ ดิฉันได้มีการสอนแบบนะคะ ปล่อยคลิปลงในไลน์กลุ่มนะคะ แล้วก็โดยจะแขวนคลิปนะคะ การสอนนะคะใน YouTube ก่อน เพื่อย่อไฟล์นะคะให้ดูเล็กลงนะคะ และเรียกดูได้เร็วขึ้นนะคะ นักศึกษามีการถามตอบกันนะคะในไลน์กลุ่ม มีการส่งงานนะคะผ่านไลน์กลุ่ม นะคะ แล้วก็ในไลน์ส่วนตัวของครูผู้สอนนะคะ 90% ของนักศึกษานะคะทำได้และส่งงานผ่านไลน์กลุ่มและไลน์ส่วนตัวของครูผู้สอนนะคะ ส่วนอีก 10% นะคะก็จะมาเรียนออนไซต์นะคะกับเรานะคะในห้องนะคะ แล้วก็ส่งงานไปเลยนะคะ ค่ะทุกเช้านะคะจะมีคลิปทักทายสอบถามปัญหานักศึกษานะคะ ลงในไลน์กลุ่มนะคะ แล้วก็จะมีการวิดีโอคอลพบปะหน้าตากันนะคะ นักศึกษาเกิดความคุ้นเคยนะคะ กับครูผู้สอนและเพื่อนในไลน์กลุ่มนะคะ มีความกล้าที่จะสอบถามพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ ในแต่ละวันดิฉันจะลงคลิปนะคะ การสอนนะคะ ความยาวไม่เกิน 5 นาที นักศึกษาสามารถดูคลิปและทำตามได้ง่ายนะคะ สอบถามแล้วนะคะ นักศึกษาบอกว่าคลิปดูง่ายและเข้าใจนะคะ ค่ะ แล้วก็ นักศึกษาส่วนใหญ่ของดิฉันก็จะเป็นคนทำงาน เพราะฉะนั้นในการส่งงานนะคะจะไม่กำหนดนะคะว่าให้ส่งในเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาเพราะว่านักศึกษาส่วนใหญ่นะคะเป็นกลุ่มบุคคลทำงานนะคะ ดังนั้นหลังจากที่เขาทำงานเสร็จก็อาจจะมีการทยอยส่งงานมานะคะ อันนี้เราไม่ได้กำหนดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปนะคะการสอนนะคะสั้นๆนะคะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมและรับฟังคลิปการสอนสั้นๆกันได้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถักเปียเกลียวผสมเกล้ากันนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ แบ่งผมมานะคะแบบนี้ เสร็จแล้วแบ่งผมเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนที่อยู่ด้านหน้าสุดจะอยู่ด้านบนเสมอแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เก็บผมมาในระนาบเดียวกันค่ะ รวมกับส่วนที่อยู่ด้านล่างนะคะ แล้วบิดเกลียวนะคะ บิด โดยบิดไปด้านหน้าเสมอนะคะ เสร็จแล้วนำขึ้นมาทับกันนะคะ เก็บผมนะคะ ในระนาบเดียวกันนะคะ รวมกับส่วนที่อยู่ด้านล่างนะคะ แล้วบิดเกลียวเหมือนเดิมค่ะ ขึ้นมาทับกันนะคะเราจะทำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆจนสุด เส้นผมนะคะให้เท่ากันทั้งสองฝั่งค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้การถักเปียเกลียวไปแล้วนะคะ ค่ะจะเป็นลักษณะนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการ เกล้าผมนะคะทรงต่ำผสมเปียเกลียวกันนะคะ ค่ะหลังจากที่เราได้นะคะเปียเกลียวมาแล้วนะคะเราจะมาเกล้าผมผสมเปียเกลียวกันนะคะเป็นผมทรงต่ำนะคะ เราสามารถออกแบบดีไซน์ได้เองนะคะแล้วแต่ที่เราจะกำหนดนะคะ อันนี้เดี๋ยวครูจะออกแบบการเกล้าทรงต่ำให้ดูนะคะ ครูแบ่งผมก่อนนะคะ อันนี้เป็นสองส่วน ส่วนนี้จะน้อยกว่าส่วนข้างล่างนะคะ พับเก็บไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราแบ่งผมข้างล่างนะคะตรงนี้เป็น4ส่วนค่ะ นี่นะคะ แบ่งเป็น4ส่วนนะคะ ม้วนนะคะม้วนโลผมนะคะถ้าเราทำการงานเกล้าจริงนะคะที่เราจะเกล้าให้ลูกค้าจริงๆเราจะอัดสเปรย์แข็งไปเลยนะคะในช่วงนี้นะคะ แต่อันนี้ครูจะเกล้าให้ดูเป็นตัวอย่างโดยที่ยังไม่อัดสเปรย์นะคะค่ะม้วนโลลงเข้าไปนะคะเสร็จ ติดด้วยกิ๊บตุ่มดำนะคะ ค่ะ ล็อกเส้นผมนะคะให้แน่นค่ะ ต่อไปนะคะ ส่วนที่สอง ม้วนผมนะคะส่วนที่สองเข้าไปเหมือนเดิมนะคะม้วนโลไปค่ะ เหมือนเดิมค่ะติดด้วยกิ๊บตุ่มดำนะคะ ส่วนที่สามนะคะ ส่วนที่สี่นะคะ ติดด้วยกิ๊บตุ่มดำนะคะซ่อนกิ๊บไว้อย่าให้ใครเห็นนะคะ หลังจากนั้นเอาส่วนที่เราเก็บไว้ด้านบนนะคะแบ่งเป็นสองส่วนค่ะ จัดระเบียบเส้นผมนะคะอย่าลืมว่าถ้าเป็นงานเกล้าจริงนะคะให้อัดสเปรย์เข้าไปได้เลยนะคะ ม้วนโลนะคะ สามารถออกแบบดีไซน์นะคะ เป็นม้วนโลก้นหอยนะคะ หรือโลแบบนี้ หรือจะเป็นโลดอกกุหลาบได้นะคะ นี่นะคะ ส่วนสุดท้าย ค่อยม้วนโลเข้าไปนะคะ นะคะ จัดระเบียบเส้นผมนะคะ จัดระเบียบให้สวยงามนะคะ อันนี้เราก็จะล็อกด้วยสเปรย์แข็งนะคะ แล้วก็ตามด้วยสเปรย์ฝุ่นนะคะ อันนี้คือ การถักเปียเกลียวผสมการเกล้าทรงต่ำนะคะ ลักษณะที่ออกมาก็จะได้การเกล้าแบบนี้นะคะ สามารถเกล้าเป็นผมทรงเจ้าสาวหรือว่าออกงานราตรีได้นะคะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปการสอนและสรุปผลการสอนนะคะ ในช่วงการสอนที่ผ่านมานะคะ จะมีการสรุปนะคะได้ตามคลิปนะคะที่ท่านได้รับชมไปแล้วนะคะ หากมีข้อติชมประการใดนะคะ ดิฉันยินดีน้อมรับนะคะคำติชมทุกประการค่ะ สวัสดีค่ะ